โยโฮ่ครับ RuksiTRP เนี่ยผมวันนี้จะมาสอน trick การใช้ Bow ของผมนะฮะ เกม Monster Hunter Rise นะครับ อ่าผมบอกเลยว่าผมใช้อะไรบ้าง อย่างแรกต้องปรับมุมกล้องก่อนนะครับ มาที่ Option นะฮะ Camera นะครับ ตรง Camera Style ใช้ Focus Camera นะครับ มันจะล็อกมอนไว้ เราจะได้แบบสไลด์ง่ายๆ อาชีพอื่นไม่จำเป็นต้องทำนะ <laughs> อาชีพนี้มันมองเห็นมอนมันจะดีนะครับ ส่วน skill เนี่ยของผมใช้ Power Shot Dodge Bow กับ Focus Shot นะครับ มันจะมีอันนึงที่ดีคือ Aerial Arm อันเนี้ย เราแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ แต่ผมถนัด Focus Shot มากกว่า Aerial Arm มันก็เป็นการโดดยิงโง่ๆครับ มันก็แรงแรงดี จะทำให้ดู มันได้อย่างเงี้ย เปี้ยเปี้ยเปี้ยแล้วก็กด X เพื่อลงมาเสียบ ไอ้ที่ยิงสามทีนี่คือกด อาร์ สอง รัวๆนะครับ กดปุ่มยิงรัวๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดจะเล็งก็กด แอล สอง ครับ เพื่อปรับมุมกล้องเห็นไหม มันก็จะมองเห็นชัดเลย ลงมาสไลด์ต่อได้นะ เห็นปะ มอนถึงกับติด stun เลยเดี๋ยวเชียว อ๋อติดหลับติดหลับ อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆเลยนะฮะ โอเค แต่ผมไม่ได้ใช้นะ <laughs> ผมบอกก่อน มันแรงมันแรง แต่ไปใช้กับมอนจริงๆ แม่งไม่แรงขนาดนี้หรอก มอนหลบด้วย เหตุผลที่ผมมาใช้ Focus Shot เพราะว่าเติม stamina ครับ stamina ดูหลอดดิ โคตรยาว ยาวชิบหาย ยาวมาก เวลาผมใช้ครับ อ่ะ กดล็อกมอนไว้เห็นไหม เวลาผมเล่นครับไม่ง่าย ยิง ยิงสไลด์ยิง เอ้ยทำไมเล่นไม่เล็งเลย แต่ยิงโดนตลอด เพราะว่ากูยิงระยะประชิดนะครับ โอเค มาแค่นั้นเอง มาบอกถึงธนูที่ผมใช้ ผมใช้ Sinister Soul Piercer นะครับผม เป็นธนูของ Magnamalo นะครับ นัดแรกก็เป็น pierce นะฮะ ที่เหลือจะเป็น space หมดเลยนะฮะ ก็คือดอกแรกเนี่ยจะเป็นยิงทะลุ ดอกต่อไปเป็นยิงกระจาย อันเนี้ยคือเล่นสนุกมาก ระเบิดก็ระเบิดรัวๆเลย เป็นธนูระเบิดดอกอันเดียวที่มีอยู่นะตอนนี้ มีสองอันอะอีกสองอันคือธนู Rampage ครับผม ซึ่งธนู Rampage เนี่ยมันจะได้จากโหมด Rampage นะฮะ สามารถใส่ op อะไรก็ได้ แต่อันนี้ผมได้มาง่ายกว่า ผมก็เลยเอานี้มาก่อนนะฮะ โอเค ชุดชุดชุดลืมชุด ชุดใช้คาราชินะฮะผม คาราชิทั้งตัวเลยนะครับ สร้อยผมใช้ Evade Extender นะฮะ เพราะว่ามันหลบหลบไกลดี ทำให้เล่นชิลเลยครับ เนี่ยเวลาเล่น เห็นไหม ยิงสไลด์ ยิงสไลด์ ยิงสไลด์อย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปจบด้วย A นะ อาร์ สองรัวไปเลย จบ A คือ เนี่ย จบอย่างเงี้ย มันเสียจังหวะครับ มันช้า เนี่ย ยิงสไลด์ยิงเดียวพอฮะเห็นไหมแค่นี้ แล้วดูกว่า stamina จะหมดครับคือคุณจะสไลด์อยู่รอบตัวมอนอย่างนี้ไปเรื่อยครับแป๊บเดียวจบครับฆ่ามอนตัวหนึ่งนี่ประมาณสิบนาทีก็จบแล้ว ก็ถือว่าเป็นระดับมนุษย์มนุษย์ที่กลางๆนะไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบระดับเทพอะไรอย่างงี้พอมาหน้าหมดปุ๊บกดเติมครับ focus shot เห็นไหมเต็ม ไอตอนเติมสามารถกด B เพื่อที่จะสไลด์ได้นะครับ สไลด์โจมตีมอนมาใกล้ ตีฟึบเห็นไหมแล้วก็ยิงต่อได้เลยอ่ะอีกทีหนึ่ง อ่ะสมมติมอนมาใกล้สไลด์ยิงยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิงแค่นี้ครับเรื่อยๆครับผมเคลียร์มอนไวมากเลยตอนนี้ ฟาร์มแป๊บเดียว เล่นโบเมื่อวานวันนี้โอเคละเล่นเป็นละ ถือว่าดีครับเออตอนเล็งเล็งยังไง ตอนเล็งครับปกติคนจะมานั่งเล็งงี้ใช่ไหม ยิงสไลด์ยิงมันเหนื่อยครับเขาบอกว่าใช้ไจโรจะถนัดแต่ว่าของผมไม่เคยเล็งเลยสังเกต เวลาเล็งคือหัน หันอนาล็อกไปทิศทางมอนครับถ้าเราหันไปทางขวาเห็นไหมหันไปทางซ้าย หันไปข้างหน้าเห็นปะ คือหันหามอนอย่างเดียวเอาง่ายๆเห็นปะ มันก็จะมันก็จะหันไปตีมอน เนี่ยเห็นไหมง่ายๆเห็นปะโดนทุกดอก ชิวๆ จบคลิป เรียบร้อยและนี่ก็คือ เทคนิคการเล่นโบของผมนะครับ ไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ